ดูแล้วแม่แกะให้
เฮ้ย
เออ เลิศ
แต่ใจดู
กาแฟคิวลัส
หน้าใจ
กาแฟคิวลัส
ตาปาดิวรัก
ราคาดีมาก
ตาตาดีมาก
ถูกของถูกกว่าของแม่ตั้งเยอะ
เหลือสองห้าแล้วอะ
ดุดองมาเต้าเด้อ
<laughs> เดี๋ยวถ้าของแม่มาให้มาซื้อของแม่เหมือนเดิมนะ โอเค
เหลือสองห้าแล้ว
เออเออเอออ่ะ
โมเน่กินทู
โมเน่กินทุกวันมาถือเนี่ยโมเน่อนันต์พูดเลยไหม
มันน่าจะดู วัน
กินกินกินโมเน่กินทุกวัน
มันน่าจะดูวัน
เอออนันต์พูด
โมเน่เอ้ย
อนันต์
อันอันกินทุกวัน
เออโมเน่พูด
มันน่าจะดู
มองกล้องมองกล้องนู่น
มันน่าจะดู
ยิ้มต่อยิ้มต่อยิ้มแข่งกันใครอ่ะยิ้มแข่งปิ๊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 งน้ำตาปิ๊งปิ๊งปากจูปากจู โชว์ฟันโชว์ฟันอยู่ไหนฟันเออ